และคลิปนี้นะครับผมจะมาแชร์ไอเดียเกี่ยวกับเรื่องของ กราฟ Ether นะครับ Ethereum นะครับ ก็จะเป็นยังไงไปชมกันเลย ก็สวัสดีครับเพื่อนๆคน วันนี้เช้าวันที่ ห้า กรกฎาคม สองห้าหกสี่ นะครับ ก็มาดูอัปเดตกราฟกันนิดนึงนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะว่าคลิปนี้ไม่ใช่เป็นคลิปแนะนำการลงทุนนะครับ กราฟที่ผมทำตอนนี้เนี่ยทำขึ้นมาเนี่ย พอตอนอัพคลิปมันก็กลายเป็นอดีตไปแล้วเนาะ เพื่อนๆก็ดูเป็นแนวทางแล้วกันเนาะ แล้วก็มาเหมือนแชร์ไอเดียกันนะว่า เอ้ย คิดอย่างนี้มันถูกหรือมันผิดหรืออะไรเงี้ยนะ อย่าเชื่อกันเยอะนะครับ เพราะว่าผมเองก็ไม่ได้เป็นเทรดเดอร์นะ เป็น <laughs> นักขุดนักขุดโอเคนะ แต่เราก็เอามาอัปเดตกันนะ มาหาจุดขายกันว่า เอ้ย ซื้อหรือขายหรือถือหรืออะไรยังไงดีนะครับ โอเค หน้าจอของผมนะครับ อันนี้นะ เป็นกราฟ Ether นะครับ เป็นกราฟ Time Frame Day นะครับ อันนี้นะ จิ้มอยู่ที่ Day นะครับ ทีนี้ กราฟมันเนี่ยก็ ตอนนี้นะครับ ผมเปิด Indicator เป็นตัว Sto นะครับ กับ อาร์ เอส ไอ นะครับ ก็ อาร์ เอส ไอ เนี่ยมันยังขึ้นไม่ไม่สุดนะ แต่ว่า Sto เนี่ยมันก็มีความแบบ เอ้ย เริ่มขึ้นมา เฉียวๆ ด้าน Overbought แล้วนะครับ ก็เอ้ย ก็ระมัดระวังนิดนึงนะ <laughs> แต่แต่คือถ้าเรากลับไปดู เมื่อก่อนแล้วกันเนาะ ตอนที่มันกำลังไต่เป็นรูปภูเขาอันนี้เนี่ย เพื่อนๆลองดูนะ มันก็ overbought อยู่ตลอดเวลานะ เนี่ยนะ overbought ไปยาวเลยก็ได้นะ แต่ว่ามันก็จะมีบางช่วงเห็นไหมครับ ถ้าเกิดพอ overbought ไปสักพักหนึ่งแล้วเนี่ย มันก็อาจจะต้องมีการย่อกลับลงมานะครับ ซึ่ง ตอนนี้เนี่ยมันกำลังเพิ่งขึ้นแล้วกันเนาะ ก็อาจจะไม่แน่ใจนะว่ามันเออมันจะย่อหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะ เนี่ยนะ ลองดูตรงนี้ก็ได้นะครับ เนี่ยนะ ท่อนนี้ก็ได้ ท่อนที่มันร่วงลงมาหนักๆแล้วรอบหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะ ฟืดฟิวหล่นลงมาเลยนะครับ แล้วก็มีการ rebound กลับคืนขึ้นไปเนี่ย ไอ้ไอ้ตรงนี้เนี่ยมันไปแตะนิดเดียวเนาะ แล้วก็ มันย่อลงมาเนี่ย ย่อหนักลงมาอย่างนี้เลยเนาะ อืม ก็มีความน่ากลัวนะครับ แต่ว่ารอบนี้นะมันไม่เหมือนรอบที่แล้วแล้วกันเนาะ เออ รอบนี้นี่มันพุ่งปรี๊ดทีเดียวเลยนะ มีย่อนิดนึง อ่ะ พุ่งขึ้นไปเลยนะครับ ก็ดูทรงเหมือนจะดีนะ อ่า เราก็ลุ้นนะว่าให้มันเป็นไปตามแนวทางไอ้ของทางฝั่งซ้ายแล้วกันนะครับ อ่ะ time frame day มันดีแล้วเนาะ เดี๋ยวดู week บ้าง ไม่เคยดูเลย week นี้ โอ้ week นี่ เฮ้ยดูดีนะ อันนี้มุมมองผมนะ เพราะว่าเท่าที่ลองเล่นเทรดเล่นไปเล่นมาดูหลาย ๆ หลาย ๆ ครั้งแล้วเนี่ย เนี่ยนะ มันขึ้นไปปุ๊บ มันขึ้นไปเยอะเนาะ มันก็ต้องย่อลงมาแรงๆเนาะ ย่อแรงปุ๊บ อันนี้ แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดมันจะพุ่งขึ้นไปอีกทีนะ ผมว่าเนี่ยแถวๆที่เราตีกันนี่แหละนะ มันจะอยู่แถวๆนี้แหละ อืม แล้วก็ค่อยมาลุ้นกันอีกทีเนาะ อันนี้เดานะ เพราะว่าเนี่ยนะ แท่งเนี้ยมันดูมีความแบบว่าสูงเกินกว่าไอ้แท่งเดิมแล้วนะ เออ เนี่ยนะ แท่งเขียวอันนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะ อ่ะ มาดู time frame สี่นะครับ time frame สี่ชั่วโมงอันนี้นะ ก็เป็นทรงดีอีกแล้วเนาะ <laughs> ช่วงนี้มีแต่ข่าวดีเนาะ โอเค เนี่ยนะ มันก็มีการยก low นะครับ ตามที่เราเราคาดการณ์กันไว้เนาะ ไม่ใช่คาดการณ์เนี่ย ที่ผมอยากจะยังไงเดี๋ยว อยากจะให้มันเป็นแล้วกัน เออ มันก็มา confirm ให้ผมแล้วว่า เอ้ย เนี่ยนะ มันทำ new high นะครับ ก็คือเมื่อวานนี้แล้วกันเนาะ มันก็เบรกไอ้ high เดิมของมันนะครับ ก็ผมก็เดานะ อย่าไปเชื่อเยอะนะ กาวล้วนๆเลยนะ เนี่ยนะ อาจจะมาแถวๆนี้ได้ดู หรือไปสุดตรงนู้นเลยนะ เออ ตรงนี้ก็ได้อะ เนี่ยนะ ตรงไหนก็ได้อะนะ ขอ ขอแค่อย่าแบบ <laughs> อย่าลงแล้วกัน เอาแบบขึ้นอย่างเดียวพอ อ่ะ เนี่ยนะ ทีนี้ผมตั้งข้อสังเกตเล็กๆแล้วนะครับว่า เอ้ย มัน มันเริ่มแบบ ต้องเริ่มย่อตัวได้แล้วนะ เนี่ยนะ แวว มันหัวมันกำลังจะทิ่มลงนะ เราก็มาย่อย time frame ดู time frame หนึ่งชั่วโมงกันนะครับ หนึ่งชั่วโมงวันนี้เนี่ยก็ อืม มันก็ขึ้นมาเยอะนะ คิดว่าก็น่าจะต้องย่อหล่นลงมาบ้างได้แล้วแหละนะครับ แล้วก็แท่งนี้นี่ดูมีความแบบหัวทิ่มลงแบบรุนแรงเนาะ เออ ก็มาซูมดู time frame สิบห้านิดนึง time frame สิบห้า นี่เป็น time frame หลักของผมนะครับ ที่ผมเคยบอกไปแล้วนะครับ ก็คือ อุ้ย เหมือนทรงมันจะไม่ค่อยดีแล้วนะ เดี๋ยวนะ เอออันนี้ลบ ผม เออ มีเพื่อนๆถามว่าผมทำเป็นสีสีอย่างเงี้ยยังไงนะครับ ผมบอกเลยว่าไม่รู้เหมือนกัน <laughs> กดลากปุ๊บมันขึ้นเป็นสีมาเลยนะครับ แต่คิดว่าน่าจะต้องไปจิ้มที่เส้นมันนะ แล้วก็มีเปลี่ยนสีเปลี่ยนอะไรเงี้ยได้นะครับ เออ โอเค นี่นะ ก็คือมันทำเหมือนมันมันหลุดโลนะ เนี่ยนะ โลของลูกคลื่นนี้เนี่ย ก็คือจุดตรงนี้แล้วกันเนาะ แต่อันเนี้ยไส้มันแบบทะลักลงมานะ ขายกันเยอะเนาะช่วงตรงเนี้ย เนี่ยเมื่อกี้เลยนะครับ ก็เลยแบบ เอ้ย อาจจะมีสัญญาณว่าน่าจะร่วงลงนะ ร่วงลงอันนี้เนี่ยก็ต้องมาคิดอย่างนี้นะครับ มันอาจจะเป็นการย่อของ time frame หนึ่งชั่วโมงหรือเปล่านะ อืม แล้วก็ขึ้นมาเยอะเนาะ ก็ต้องให้มันย่อลงมาบ้างนะครับ ก็ทิศทางวันนี้นะครับ คิดว่า แนวโน้มภาพรวมใหญ่ก็ น่าจะขึ้นนะ เออ สายคุณอย่างเรานะครับ ใครที่มีเหรียญแล้วกันนะครับ ก็เก็บไว้ก่อนก็ได้นะครับ รอดูแนวโน้มอีกทีนึงนะครับ ส่วนใครขายรายวัน <laughs> ก็ขายรายวัน ชื่อก็บอกอยู่แล้ว ขายรายวันนะครับ ขายให้ได้กำไรดีเนี่ย ก็ไปดูเอา time frame สิบห้า ที่ผมว่าก็ได้นะครับ เนี่ยนะ ก็คือขายตอนที่มันเป็น overbought แล้วกัน อยู่โซนบนๆตรงเนี้ย ไปเปิด indicator sto นี้ก็ได้นะครับ แล้วก็เออดูว่าไอ้ตรงเนี้ย overbought แล้วเนี่ย ก็คือขายได้เลยนะ ผมแนะนำว่าอย่างนี้แล้วกันเนาะ เพราะว่าช่วงที่มัน overbought แล้วกันเนาะ มันเป็นช่วงราคามันพุ่งแล้วกันเนาะ เออ เราก็ขายช่วงนั้นแหละนะ แล้วใครจะมาเล่นรอบได้เป็น ยู เอส หรือเป็นบาทมาแล้วเนี่ย ก็พอ Sto มันร่วงมาก็ค่อยเข้าซื้ออะไรเงี้ยนะ ก็เล่นวนไปอย่างนี้ก็ได้นะครับ เพื่อนๆคนไหนที่อยากทำกำไรเพิ่มเติมเพื่อคืนทุนเร็วขึ้น โอเค คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ มาวิเคราะห์แนวโน้มกราฟเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับ เอาเป็นไอเดียของผมแล้วกันเนาะ อันนี้ผมมาแชร์ไอเดียที่ผมคิดไว้นะครับ ว่าเออมันน่าจะต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะครับ ไม่ได้เป็นการแนะนำเพื่อนๆนะครับ ว่าชี้นำว่าเอ้ยมาซื้อมาขายอะไรยังไง แต่ว่าเอาเป็นการประกอบการตัดสินใจแล้วกันนะ คือเพื่อนๆเนี่ยซื้อก็อยู่ในพอร์ตของเพื่อนๆนะครับ ผมไม่ได้ไปจับมือเพื่อนๆทำเนาะ โอเคเนาะ อันนี้ก็เป็นแค่ไอเดียครับ ก็ท้ายคลิปขอฝากร้านนิดนึงนะครับ iPitch Studio ใน Shopee นะครับ ขายเคสลิกกันไฟดูดก็ไปอุดหนุนกันได้ โอเค เจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ไปก่อนแล้ว สวัสดีครับผม